จินตนาการดูสิ ขีปนาวุธของประเทศไทยที่สามารถทะยานผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง มองไม่เห็นบนเรดาร์และพร้อมเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในเวลาไม่ถึง 30 วินาทีคุณจะได้รู้ว่าทำไมโลกถึงต้องตะลึงกับโครงการลับใหม่ของไทยในปี 2025 รอชมตอนท้ายเพราะราคากับพลังของมันจะทำให้คุณอึ้งแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่GearHub ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักพลัง เทคโนโลยีและนวัตกรรมเบื้องหลังอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก ในปี 2025 ประเทศไทยได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านการพัฒนาอาวุธของตนเอง หลังจากที่พึ่งพาการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และจีนมานานตอนนี้ไทยได้เปิดเผยโครงการขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ซุ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 2019 ขีปนาวุธ DTI 1A รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากรุ่นก่อนโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของพลัง แต่ยังเป็นคำประกาศชัดเจนว่าประเทศไทยต้องการยืนหยัดด้วยกำลังของตนเองในเวทีโลก ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรในเอเชีย สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท 4และยิงได้ไกลเกิน 180 กิโลเมตรอย่างแม่นยำจุดเด่นที่สุดคือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ AI วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขีปนาวุธปรับทิศทางได้เองแม้ถูกก่อกวนสัญญาณจากศัตรู รูปลักษณ์ของ DTI 1A 2025 ถูกออกแบบให้ลู่ลมและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ตัวโครงสร้างผลิตจากโลหะไทเทเนียมน้ำหนักเบาและวัสดุคอมโพสิตที่ทนความร้อนสูงจากแรงขับมหาศาล ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ให้พลังแรงกว่าแต่ใช้ต้นทุนต่ำกว่าเดิม เหตุผลที่ไทยลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีนี้ชัดเจนมาก ความมั่นคงและการป้องปราม เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความตึงเครียดในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะจากการขยายกำลังทางทหารของจีน เวียดนามและอินโดนีเซีย การมีขีปนาวุธความแม่นยำสูงจึงเป็นการรับประกันว่าไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามใด ๆ ได้ในทันที DTI 1A 2025 ยังถูกวางแผนให้เป็นสินค้าเพื่อการส่งออก โดยตั้งราคาประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกซึ่งถือว่าถูกกว่าขีปนาวุธจากชาติตะวันตกถึง 4 เท่ากลยุทธ์นี้ทำให้ไทยกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธทางเลือกที่น่าสนใจในตลาดโลก อีกหนึ่งจุดเด่นคือ ความคล่องตัว ระบบ DTI 1A 2025 ถูกติดตั้งบนรถลำเลียงขนาด 8x8 ผลิตในประเทศสามารถเคลื่อนย้ายยิง และเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้ภายใน 15 นาที ลดโอกาสถูกโจมตีกลับอย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไทยได้ทดสอบขีปนาวุธรุ่นนี้แล้วหลายครั้งในสนามทดสอบลับทางตอนเหนือของประเทศ ผลลัพธ์ทำให้นักวิเคราะห์ต่างชาติประหลาดใจ เพราะในการทดสอบหนึ่งขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระยะ 170 กิโลเมตร โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียง 3 เมตรเท่านั้น ถือว่าแม่นยำในระดับโลก ขณะเดียวกันไทยยังพัฒนาเวอร์ชั่นทางทะเลของขีปนาวุธนี้ เพื่อใช้กับเรือรบและฐานยิงตามแนวชายฝั่ง เสริมแสนยานุภาพให้กองทัพเรือไทยสามารถปกป้องน่านน้ำและเส้นทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบ AI ในการควบคุมการบินของขีปนาวุธมันสามารถปรับความสูงความเร็วและทิศทางหลบเรดาร์โดยอัตโนมัติทำให้แทบจะไม่สามารถสกัดได้เลย และเพื่อเพิ่มอานุภาพทำลายล้าง DTI 1A 2025 ยังสามารถติดหัวรบหลายรูปแบบทั้งแรงระเบิดแรงสูงเศษสะเก็ดระเบิด หรือแม้แต่หัวรบเทอร์โมบาริก โครงการนี้ดำเนินการโดยความร่วมมือระหว่าง DTI กองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมมีงบลงทุนรวมกว่า 450 ล้านดอลลาร์แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ ความมั่นคงในระยะยาว และศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของไทยในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเชื่อว่า DTI 1A 2025 มีสมรรถนะใกล้เคียงกับขีปนาวุธชั้นนำของโลกอย่าง DF-12 ของจีน หรือ Iskander M ของรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาติ รัฐบาลไทยยังมีแผนจะบูรณาการขีปนาวุธรุ่นนี้เข้ากับระบบป้องกันประเทศผ่านดาวเทียม ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามและตอบโต้แบบอัตโนมัติได้ ซึ่งหากเสร็จสมบูรณ์จะทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์และมาเลเซียก็เริ่มแสดงความสนใจในระบบนี้ เพราะมีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาต่ำกว่ามาตรฐานตะวันตกมาก ที่จริงแล้วโครงการนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องของอาวุธ แต่มันคือ สัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีชาติ ที่แสดงให้เห็นว่าไทยมีศักยภาพพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยได้ด้วยตนเอง การผลิตจำนวนมากจะเริ่มในปลายปี 2025 โดยคาดว่ากองทัพจะได้รับขีปนาวุธกว่า 100 ลูกพร้อมแท่นยิงอีก 36 คันภายในปี 2026 ซึ่งจะทำให้กองทัพไทยมีระบบยิงตอบโต้ที่รวดเร็วและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ความสำเร็จครั้งนี้ยังช่วยเพิ่มอิทธิพลของไทยในอาเซียนทำให้ประเทศมีเสียงที่หนักแน่นขึ้นในเรื่องความมั่นคงและความร่วมมือทางทหาร ค่าใช้จ่ายรวมของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ไทยได้กลับมาคือ อิสรภาพทางเทคโนโลยี และพลังต่อรองในระดับนานาชาติที่ประเมินค่าไม่ได้ สรุปแล้วขีปนาวุธไทยปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่มันคือ การประกาศศักดาของชาติที่ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามสมัยใหม่ ด้วยความแม่นยำความเร็วและต้นทุนที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ คุณคิดอย่างไรกับขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ ไทยพร้อมแล้วหรือยังที่จะยืนอยู่แถวหน้าของโลกในด้านเทคโนโลยีทางทหาร คอมเมนต์บอกเราได้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง GearHub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดลับของเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่จากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จินตนาการดูสิ ขีปนาวุธของประเทศไทยที่สามารถทะยานผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง มองไม่เห็นบนเรดาร์และพร้อมเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในเวลาไม่ถึง 30 วินาทีคุณจะได้รู้ว่าทำไมโลกถึงต้องตะลึงกับโครงการลับใหม่ของไทยในปี 2025 รอชมตอนท้ายเพราะราคากับพลังของมันจะทำให้คุณอึ้งแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักพลัง เทคโนโลยีและนวัตกรรมเบื้องหลังอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก ในปี 2025 ประเทศไทยได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านการพัฒนาอาวุธของตนเอง หลังจากที่พึ่งพาการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และจีนมานานตอนนี้ไทยได้เปิดเผยโครงการขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ซุ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 2019 ขีปนาวุธ DTI 1A รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากรุ่นก่อนโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของพลัง แต่ยังเป็นคำประกาศชัดเจนว่าประเทศไทยต้องการยืนหยัดด้วยกำลังของตนเองในเวทีโลก ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรในเอเชีย สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมค 4และยิงได้ไกลเกิน 180 กิโลเมตร อย่างแม่นยำ จุดเด่นที่สุดคือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้ AI วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขีปนาวุธปรับทิศทางได้เองแม้ถูกก่อกวนสัญญาณจากศัตรู รูปลักษณ์ของ DTI 1A 2025 ถูกออกแบบให้ลู่ลมและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ตัวโครงสร้างผลิตจากโลหะไทเทเนียมน้ำหนักเบาและวัสดุคอมโพสิตที่ทนความร้อนสูงจากแรงขับมหาศาล ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ให้พลังแรงกว่าแต่ใช้ต้นทุนต่ำกว่าเดิม เหตุผลที่ไทยลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีนี้ชัดเจนมาก ความมั่นคงและการป้องปราม เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความตึงเครียดในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะจากการขยายกำลังทางทหารของจีน เวียดนามและอินโดนีเซีย การมีขีปนาวุธความแม่นยำสูงจึงเป็นการรับประกันว่าไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามใด ๆ ได้ในทันที DTI 1A 2025 ยังถูกวางแผนให้เป็นสินค้าเพื่อการส่งออก โดยตั้งราคาประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกซึ่งถือว่าถูกกว่าขีปนาวุธจากชาติตะวันตกถึง 4 เท่ากลยุทธ์นี้ทำให้ไทยกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธทางเลือกที่น่าสนใจในตลาดโลก อีกหนึ่งจุดเด่นคือ ความคล่องตัว ระบบ DTI 1A 2025 ถูกติดตั้งบนรถลำเลียงขนาด 8x8 ผลิตในประเทศสามารถเคลื่อนย้ายยิง และเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้ภายใน 15 นาที ลดโอกาสถูกโจมตีกลับอย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไทยได้ทดสอบขีปนาวุธรุ่นนี้แล้วหลายครั้งในสนามทดสอบลับทางตอนเหนือของประเทศ ผลลัพธ์ทำให้นักวิเคราะห์ต่างชาติประหลาดใจ เพราะในการทดสอบหนึ่งขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระยะ 170 กิโลเมตร โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียง 3 เมตรเท่านั้น ถือว่าแม่นยำในระดับโลก ขณะเดียวกันไทยยังพัฒนาเวอร์ชั่นทางทะเลของขีปนาวุธนี้ เพื่อใช้กับเรือรบและฐานยิงตามแนวชายฝั่ง เสริมแสนยานุภาพให้กองทัพเรือไทยสามารถปกป้องน่านน้ำและเส้นทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบ AI ในการควบคุมการบินของขีปนาวุธมันสามารถปรับความสูงความเร็วและทิศทางหลบเรดาร์โดยอัตโนมัติทำให้แทบจะไม่สามารถสกัดได้เลย และเพื่อเพิ่มอานุภาพทำลายล้าง DTI 1A 2025 ยังสามารถติดหัวรบหลายรูปแบบทั้งแรงระเบิดแรงสูงเศษสะเก็ดระเบิด หรือแม้แต่หัวรบเทอร์โมบาริก โครงการนี้ดำเนินการโดยความร่วมมือระหว่าง DTI กองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมมีงบลงทุนรวมกว่า 450 ล้านดอลลาร์แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ ความมั่นคงในระยะยาว และศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของไทยในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเชื่อว่า DTI-1A 2025 มีสมรรถนะใกล้เคียงกับขีปนาวุธชั้นนำของโลกอย่าง DF-12 ของจีน หรือ Iskander M ของรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาติ รัฐบาลไทยยังมีแผนจะบูรณาการขีปนาวุธรุ่นนี้เข้ากับระบบป้องกันประเทศผ่านดาวเทียม ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามและตอบโต้แบบอัตโนมัติได้ ซึ่งหากเสร็จสมบูรณ์จะทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์และมาเลเซียก็เริ่มแสดงความสนใจในระบบนี้ เพราะมีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาต่ำกว่ามาตรฐานตะวันตกมาก ที่จริงแล้วโครงการนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องของอาวุธ